พ่อทำหน้าที่เป็นพ่อของมันเนี่ยแหละ
ครับผม
พ่อสอนมันมาตั้งแต่ป.5 มันเล่าให้ฟังเลย เป็นครู
ครับ
ก็เลยดูแลมัน
ทำไม โอ้โหโทษนี่ใส่เถอะใส่อะไรไม่ตัดบ่ <laughs> น้องนักบ่ โอ้ถูกอ้าว บ่ได้บ่ได้
ก็ติดส้นตีน
เออพรุ่งนี้มันเป็นวันเกิดมันพ่อเชิญมันเชิญหน่อย
ครับครับ
ทุกคน ทั้งแซกแล้วก็
ครับ
พ่อเรือไปละ
ในครับใน
ไหน เขาจะมาเลี้ยงข้าว
อ๋อครับผมเนี่ย
เดี๋ยว
จำได้อยู่วันเกิดวันที่8นะ
วันที่8แล้วก็พ่อจะประสาน
มือ
สถานที่กับเวลาอีกทีพรุ่งนี้
ครับผม
ไหนกับ แซกพ่อเชิญพรุ่งนี้พ่อจะมาเลี้ยงข้าวพวกเธอ
ครับ
วันเกิดมัน
ครับตอนนี้เครื่องติดไหม ติดใช่ไหม อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันมาอยู่นี่ใช่ไหมตัวนั้น ไว้เดี๋ยวไล่ให้ดู ครึ่งชั่วโมงไปถ้าเครื่องติดน่ะ
เครื่องบินเจ็ต
ครึ่งชั่วโมงติดได้ไง แป๊บแป๊บเลย
พวกเธอเป็นช่างปะเธอเก่งแค่เฮ้ยไหนใครเป็นช่างสักลายเธอเหรอ
ผมเลยสักลายเลยเปิดร้าน
อ๋อ อาจารย์ท็อปเหรอเอ้ย อาจารย์แซก ใช่ไหม
<laughs> มาอะไรล่ะบังคับเบอร์แอลออกไปเล็กหน่อยให้สร้างให้ เรียนวิชาไปเลยท็อป
ฝีมือมากเลย แล้ว
เดี๋ยวผมมาเปิดร้านอยู่
ไหนเธอทำไมไม่มีรอยสักทำไม
น้องไม่สักน้อง
ในท็อป
ใช่
ในแซกมีรอยสัก นี่มันต้องของแท้แบบนี้ ของแท้นะนี่พวกเธอสุดยอดเลย
<laughs> ขาดภาษี อะไรครับ อะไรเนี่ย
ครูว่าเปิดตรงนี้เป็นสำนักสักยันต์ก็ดีนะ
ครับ แต่ก่อนผมเปิดร้านอยู่ยโส อำเภอเลิงนกทา ใช่ครับ เรื่องใหม่มสพอดีเรื่อง
นี่เดี๋ยวจะเพราะว่ามันได้เลยนะ
ได้
นี่ตรงนี้นี่
นะครับ
ติดเป็นสำนัก ทำออกแบบ
ครับ
ไปนิ้วดีๆเพราะว่าสวยเลยนี่ พ่อเห็นด้วย เดี๋ยวพ่อจะโปรโมทหาลูกค้าพวกเธอมีไอ้เฟซบุ๊กไหม
ครับ มีครับผม
เธอ search คำเป็นของพ่อเด้อ ครูภูสิทธิ์เวชกามาเป็นภาษาไทยก็ได้
ครับ
ครูภูสิทธิ์
ได้ท็อปนี่เขียนไว้ ท็อปนี่เขียนไว้ครับ
แล้วก็ add เข้ามาพ่อจะขอเป็นเพื่อนกับพวกเธอหน่อย
อ๋อโอเคครับได้ครับ
ไหนด้วยแบบนี้เราจะได้ประสานกันพ่อจะโปรโมท
ได้ได้ครับ
เพราะว่าคน ติดตามของพ่อเนี่ยเป็นหมื่นนะ
โอ้ท็อปเอ้ยท็อปคือบอกหารายได้ทางนี้นี่ ไปเต้น TikTok จังหน่อยโอ้ คลิปเดียวจะบอกเอาเอ้ยท็อปบอกนี่ไม่ต้องพ่อต้องผู้ติดตามอะไรไหม
ไม่ แล้ว
ไปที่คุยกันไว้เงินเนี่ยเอามาเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปหาหัวหน้าเพื่อนเหรอ
วันไหนที่ลูกค้ามีลูกค้าเนี่ย
ครับ
หาพ่อหน่อย พ่อจะมาดู
ได้ได้
มาขอไลน์หน่อยพ่อจะได้โปรโมท
เราได้ เราได้ครับ
กดเข้าเครื่องพ่อที่093เดี๋ยวพ่อจะไป
ได้ครับ
save บอกลูกเดี๋ยวก็ save เบอร์พ่อไว้เวลาพ่อโทรมาจะได้รู้093ครับ
ครับผม 093
472
472
8872 พ่อชื่อภูสิทธิ์นะลูก
ครับผม
ครูภูสิทธิ์ ยิงให้มันดังเลยลูก
ครูภูสิทธิ์ ครู
ยิงไปเลย
ครับ โอเค ผมจะลองโทรไป
ก็จะได้ save ไว้
เครื่องมือแล้ว ทำให้ลงไปเอาดูอันคันนู้นก่อนบ่ ครับ สักครู่
ตอนแรกคำว่าแซกนี่ว่าเป็นลูกศิษย์พ่อลูกศิษย์พ่อชื่อแซกก็เยอะๆนะ
ครับ
ไอ้แซกมันเป็น
แต่นี่แหละศิลปะแล้วก็ ซ่อม
ไอ้แซกทหารพรานน่ะไอ้นั่นก็ชื่อแซก ลูกศิษย์พ่อ
ผู้ทหารพรานของแท้นี่
ของแท้อีกละ
ชุดดำนี่
เอาไม่ยิงเข้าเครื่องพ่อยิงยัง
ครับนี่ครับเดี๋ยวชวนแหลมไปเบอร์อะไรนะครับ
0934728872 8872
472 8872
นะครับเพราะว่าเบอร์แปลกพ่อจะไม่รับพ่อจะ save เบอร์เธอไว้ ถ้าเบอร์แปลกหมดสิทธิ์คุยกับพ่อถูกบล็อก
ต้องเมมไว้ก่อน
ต้องเมมไว้ก่อน
ครับผม ที่แฟนได้มาแล้วนี่ เห็นไหมครับ
มันไม่เห็นฟ้องเครื่อง
กำลังไป
แต่มัน